Okay, let's go.
สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้บริการซ่อมบำรุงโช้คอัพคู่หลังให้กับ Isuzu Mu เซเว่น ลูกค้าท่านนี้ติดตั้งโช้คอัพ Profender รุ่น monotube สองจุดศูนย์ มาใช้งานมาเป็นระยะทางนาน มีคราบสิ่งสกปรก และน้ำมันที่รั่วซึม ทีมงานจัดการยกรถ
Okay, let's go.
และถอดโช้คคู่หลังออกมาเพื่อทำความสะอาด และเปลี่ยนซีล รวมถึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลว ปริมาตรของเหลวของเก่าที่ติดโช้คมา มีปริมาตรที่เหลือน้อยมากๆ เนื่องจากการรั่วซึม และยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ความรู้สึกการขับขี่ และการโดยสาร รู้สึกมีความย้วยโยน ไม่แน่น ไม่นุ่ม
Okay, let's go.
ทางร้านยางเจริญรุ่งเรืองของเราให้บริการซ่อมบำรุงช่วงล่าง ซ่อมบำรุงโช้คอัพ ระบบ monotube เกือบทุกยี่ห้อ โดยเฉพาะ Profender YSS TEIN รวมไปถึง Silver สำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่เกิดปัญหาโช้คอัพรั่วซึม สามารถเข้ามารับบริการหรือปรึกษาสอบถามได้ที่ร้านยางเจริญ รุ่งเรือง
Okay, let's go.
และน้ำมันโช้คอัพที่ให้บริการเป็นของแอมซอยนำเข้าจากประเทศอเมริกา น้ำมันโช้คอัพสังเคราะห์ที่ใช้งานได้ทนทานยาวนาน รวมถึงมีประสิทธิภาพที่สูง พร้อมบริการติดตั้ง Setup ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรือง จะเป็นรถยนต์รุ่นใดปีใดโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งห้า
Okay, let's go.
ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ